กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวด้วยจ้า และอยู่ต่างประเทศด้วยค่ะมื้อนี้ตั๊กแตนพากินแซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้มีเมนูเด็ดค่ะ อาหารอีสานของเฮานะคะแซ่บๆคือเก่านะคะ พี่น้องป้องปาย ก็มีข้าวเหนียวนะคะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะจ้า มีน้ำพริกเห็ดฟางค่ะ พี่น้อง แล้วก็แกงฟักทองใส่ไก่ค่ะแซ่บๆจ้ะพี่น้องแซ่บคือเก่าด้วยจ้า ผักของเฮามื้อนี้ก็มีถั่วฝักยาวนะจ๊ะ ถั่วฝักยาวแบบนี้นะคะพี่น้อง นี่จ้ะ ถั่วฝักยาว อยู่บ้านเขาเอิ้นมักถั่วข้าวก่ำเนาะค่ะ สี สีม่วงๆนะคะพี่น้อง กินกับน้ำพริกเนาะค่ะแซ่บจ้ะ มีมะเขือเปราะของเฮานะจ้ะ มะเขือเปราะนะจ๊ะพี่น้อง แบบนี้ค่ะ หรือว่าแบบนี้ก็มีค่ะพี่น้องกินกับน้ำพริกเนาะค่ะแซ่บๆจ้ะแบบสีม่วงก็มีจ้ะ กรอบๆค่ะผักกรอบๆมะเขือเปราะกรอบๆนะจ๊ะ แกงฟักทองใส่ไก่พี่น้องแซ่บๆจ้ะ หอมๆนะคะเนาะ ฟักทองมันๆเนี่ยจังหน่อยค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันคือเก่าด้วยจ้า กินแซ่บกินนัวนำกันด้วยจ้ามื้อนี้กินอาหารอีสานเนาะค่ะ น้ำพริกเห็ดฟางแซ่บๆเลยจ้า ทักทายกันเหมือนเดิมเลยจ้าพี่น้องป้องปาย น้ำพริกเห็ดฟางค่ะแซ่บค่ะจ้าพี่น้องกินกับผัก แกงฟักทองใส่ไก่นะคะ อืม หอมใบแมงลักจ้ะพี่น้องแซ่บ พากินแซ่บกินนัวนะจ้า สไตล์อีสานนะจ้ามื้อนี้เนาะ ฟักทองแก่ๆมันๆจ้ะพี่น้องแกงกับไก่แกงใส่ไก่เนาะค่ะแซ่บจ้ะ บ่เผ็ดจ้ะ ลูกโดดแน่นอนจ้ะ น้ำพริกกับผักกรอบนะจ๊ะ เข้ากันได้ดีนะจ๊ะพี่น้อง สุดยอดจ้า อืม ตั๊กแตนกะขอขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าที่เข้ามาคอมเมนต์ติชมเป็นเพื่อนกันเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นเพื่อนกันยาวๆไปเนาะจ้า เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันคือเก่านะคะพี่น้องป้องไป คลิปนี้ยายตั๊กแตนกะ เบ้าหลายแล้วเนาะจ้ะกินหลายแล้วเนาะจ้ะหลายนาทีหลายเวลากะ เยอะแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะจ๊ะเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะ บ่ลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตั๊กแตนที่จะทำคลิปต่อไปนะคะบ่ลืมกดกระดิ่งเพื่อเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อจ้าพี่น้องปองปายคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะ